ใกล้หน้าเทศกาลแล้วนะคะ วันนี้พิงก็อยากจะมาแนะนำร้านขนมเทียนที่บ้านพินสั่งประจำค่ะ ร้านนี้เขาทำขนมใหม่ๆ แพ็คมาสะอาดสะอ้านส่งตรงถึงบ้านเลย อันนี้เป็นตัวที่ชอบที่สุดเลยนะ เป็นขนมเทียนไส้เค็มค่ะ จุดเด่นก็คือแป้งขนมเทียนเขาจะผสมหญ้าชิวคักค่ะทำให้แป้งเหนียวนุ่มไม่เสียง่าย นี่เราก็จะเห็นหญ้าชิวคักผสมอยู่ในตัวแป้งแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็ห่อใบตองสดด้วยทำให้มีกลิ่นหอมน่ากิน ตัวแป้งขนมเทียนเขาจะเหนียวนุ่มแล้วก็หวานกำลังดี ส่วนไส้ถั่วเค็มเค็มๆมันๆหอมพริกไทยกำลังดี ไม่เผ็ดจนเกินไปค่ะ ตัวนี้พินชอบมาก นี่ดูไส้สิคะ ไส้ถั่วให้มาแน่นๆเลย หอมอร่อยถึงเครื่อง แล้วร้านนี้ก็มีขนมเทียนไส้หวานด้วยนะคะ ตัวแป้งขนมเทียนเขาก็จะผสมหญ้าชิวคักเหมือนกับไส้เค็มเลย ไส้เขาจะเป็นมะพร้าวทึนทึกผัดกับน้ำตาลมะพร้าวนะคะ หอมหวานละมุนมาก feel เหมือนกินขนมใส่ไส้แต่แป้งหนุบหนับดี แป้งขนมเทียนร้านนี้เขาจะค่อนข้างเหนียวนุ่มเลยนะคะ ส่วนไส้ก็ให้มาพอดีกับแป้งเลย ดูสิฉ่ำๆแบบนี้ ส่วนขนมเข่งขาวอะที่บ้านเราชอบเอาไปชุบไข่ทอดหลังไหว้เสร็จนะ แต่ถ้าเป็นขนมเข่งมะพร้าวอะเราจะกินทันทีเลย แล้วยิ่งเป็นขนมเข่งมะพร้าวผสมน้ำตาลปี๊บด้วยนะ ยิ่งอร่อยเลยค่ะ เนื้อมะพร้าวเขาให้มาเพียบๆเลยดูสิ แล้วแป้งที่นี่เขาจะเหนียวนุ่มไม่กระด้างเลยค่ะ นี่เดี๋ยวจะบีบให้ดูเลยนะคะ ว่าเขานุ่มขนาดนี้ สามารถกินสดได้เลย หอมมะพร้าวด้วย พินว่าร้านนี้เขาทำสะอาดแล้วใช้วัตถุดิบคุณภาพดีเลยค่ะ ถ้าสนใจก็ไปสั่งกันได้ที่ร้านแอน82 ซอยอรุณอมรินทร์ สาม นะคะ หรือจะสั่งผ่านแอปแบบพินก็ได้ก็สะดวกดีนะคะ